สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเลยนะคะเกฟอเรนซูมค่ะ หรือพี่ฟอร์ของน้องๆนี่นะคะ วันนี้ไม่ได้มาแต่งหน้าค่ะ เฮ้ยแอบเห็นขนตาหลุดตรงนิดนิดหนึ่งนะคะเนื่องจากว่ากาวไม่แน่นค่ะ วันนี้พี่ฟอร์ขอมาอัปเดตระบบขับถ่ายค่ะ หลายคนคงอาจจะเคยมีปัญหานะคะแต่ส่วนตัวพี่ฟอร์เนี่ยเป็นคนไม่ได้ค่อยมีปัญหาในเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่เมื่อพอเรานะคะอายุมากขึ้นเวลาที่เราทานพวกแบบเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยบอกเลยว่า ย่อยยากมากค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าเราเนี่ยขับถ่ายแบบไม่ค่อยดีเหมือนแบบว่าอย่างพี่ฟอร์มีเพื่อนนะบางคนอ่ะอาทิตย์หนึ่งอือครั้งหนึ่งบางครั้งนะเวลานางอือทีเนี่ยพี่ฟอร์จะบอกว่าโอ้โหกลิ่นแบบไส้เน่ามากนะคะดังนั้นเนี่ยการที่เราอยากจะมีระบบขับถ่ายสุขภาพที่ดีเนี่ยเราจะต้องหาตัวช่วยค่ะทุกคนชอบบอกว่าพี่ฟอร์อ่ะผอมตัวจริงอ่ะผอมกว่าในกล้องเยอะเลยนะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะแต่เป็นคนมีพุงเพราะว่าพี่ฟอร์เนี่ยเป็นคนที่ทานขนมเก่งมากแล้วทุกวันเนี่ยต้องทานพวกชาเขียวมัทฉะอย่างต่ำวันละ2แก้วนะคะนิสัยส่วนตัวเพราะว่าคือตอนนี้ก็พยายามลดปริมาณความหวานเพราะว่าพอเราอายุเยอะมากแล้วเนี่ยเฮ้ยมันมีเซลลูไลท์ไงมันแบบโหชัดเจนเลยนะคะและเป็นคนที่ติดกิน snack มากพวกขนมแบบกรอบๆอ่ะพวกนี้เขาจะมีโซเดียมเยอะซึ่งถ้าเราแบบทานเป็นประจำทุกวันเนี่ย ไอ้พุงป่องเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นอาการปกติมากดังนั้นนะคะพี่ฟอร์ก็จะต้องหาตัวช่วยนี่ค่ะหน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะยี่ห้อเขาชื่อว่าไฟโบรติกนะคะตัวนี้เป็นไฟเบอร์ที่จะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายของเรานะคะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่านะคะเขาไม่ได้มีส่วนผสมที่ไปทำให้ลำไส้ของเราบีบตัวนั่นเองนะคะ ไฟโบรติกมีใยอาหารนะคะที่เป็นไฟเบอร์แบบ Prebiotic ที่เป็นสารอาหารของจุลินทรีย์ในลำไส้ช่วยให้จุลินทรีย์ที่ดีนั้นเติบโตขึ้นเขาก็จะส่งผลนะคะให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยค่อยๆดีขึ้นนั่นเองค่ะและเจ้าไฟเบอร์แบบ Prebiotic เนี่ยเขามีข้อดียังไงบ้างอันดับแรกเลยนะคะเขาจะช่วยนะคะดีท็อกนะคะลำไส้ของเราก็จะทำให้ระบบการขับถ่ายของเรานั้น ค่อยๆดีขึ้นแถมยังช่วยดีท็อกนะคะล้างสารพิษในร่างกายเขาจะช่วยปรับสมดุลให้ลำไส้นะคะแล้วก็เสริมสร้างพวกเกราะคุ้มกันในร่างกายนะคะและเขานะคะก็จะช่วยในเรื่องดูแลระบบการขับถ่ายค่ะคนไหนอุยากบอกเลยนะคะว่าจำเป็นมากๆนะคะและก็ช่วยในเรื่องระบบของการย่อยอาหารนั่นเองนะคะบอกแล้วว่าคนไหนที่แบบว่า กินอะไรแล้วก็ย่อยช้าย่อยยากนะคะพออายุมากขึ้นเนี่ยเป็นแน่นอนเลยดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องหาตัวช่วยเสริมค่ะและเขานะคะก็ช่วยเพิ่มการดูดซึมแร่ธาตุนะคะเขาอุดมนะคะไปด้วยไฟเบอร์คือจะช่วยทำให้เราเนี่ยรู้สึกอิ่มค่ะไฟโบรติกนะคะใน1กล่องเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด10ซองนะคะเราควรจะดื่มตอนก่อนนอนนะคะตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยเราจะได้รู้สึกสบายแต่บอกไว้เลยนะคะว่าตัวนี้ไม่ได้เป็นยาถ่ายนะคะ ใน1ซองนี้นะคะ ประกอบไปด้วยส่วนผสมโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะคะเขาก็มีบอกไว้แล้วข้างกล่องนะคะ ส่วนผสมหลักๆเขาก็จะมีฟรุตโตโอลิโกแซคคาไรด์นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการดูดซึมแร่ธาตุนะคะ ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดนั่นเองจ้ะและก็มีส่วนผสมของไคโตซานจะช่วยดักจับไขมันส่วนเกินในเลือดต้นอ่อนข้าวสาลีตัวนี้จะช่วยในเรื่องเพิ่มจำนวนเซลล์นะคะของเม็ดเลือดแดง และก็สารสกัดนะคะจากเมลอนฝรั่งเศสตัวนี้เนี่ยเป็นสุดยอดของตัวที่แบบต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ จะช่วยชะลอปัญหาแบบว่าแก่ก่อนวัย และก็สารสกัดนะคะจากทับทิมอ่อนตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่แบบโอ้โหช่วยต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวของเรานะคะสด และก็มีผลส้มแขกนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยยับยั้งการสะสมของไขมันส่วนเกิน และก็วิตามินซีตัวนี้จะช่วยในเรื่องทำให้ผิวของเราเนี่ยดู bright นะคะดูอ่อนเยาว์วิธีการรับประทานไฟโบรติกนะคะ บอกเลยว่าง่ายที่สุดใน3โรคเพียงแค่เรานะคะ ฉีกซองผสมน้ำสักประมาณ 240 นะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ดื่มก่อนนอนเป็นประจำทุกวันนะคะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าถึงการทำงานของระบบขับถ่ายภายในประมาณ 8-10 ชั่วโมงนะคะ ควรรับประทานเป็นประจำทุกวันจะช่วยให้เรานะคะรู้สึกสบายจากข้างในนะคะ เริ่มต้นเช้าวันใหม่แบบอู่ท้องโล่งเลยค่ะ รสชาติของเขานะคะ เป็นรสส้มแบบ เหมือนแบบเป็นวิตามินซีอะแล้วกินก็รู้สึกแบบรู้สึกอิ่ม อร่อยโหนะคะ Feel happy inside พี่ฟอร์แนะนำนะคะ เราควรจะทานไฟโบติกเนี่ยในระยะยาวสักประมาณ 3 เดือนติดต่อกันเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนนะคะ เพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้น คือมันไม่ได้ดื่มแล้วแบบว้าวเฮ้ยเธอสวยเลย หรือแม้กระทั่งพุงเธอยุบเลย มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลย แต่เขาจะทำให้ระบบร่างกายของเราในร่างกายเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้น พอระบบร่างกายข้างในของเราดีขึ้นเนี่ยผิวพรรณของเราเนี่ยก็จะค่อยๆเปล่งปลั่งก็คือจะค่อยๆสดใสแล้วก็จะแลดูอ่อนเยาว์นั่นเองนะคะ หลังจากที่ได้ทดลองทานแล้วเนี่ย รู้สึกว่าสัมผัสได้เลยว่าระบบขับถ่ายมันค่อยๆดีขึ้น แต่ไม่ใช่กินแล้วแบบ เลยแบบมันไม่ใช่นะคะ มันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วเมื่อเวลาที่ท้องเราอ่ะมันโล่งอ่ะเรารู้สึกว่าเวลาที่เราแต่งตัวเนี่ยมันจะรู้สึกจะค่อยๆสบายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเวลาคนมีพุงแล้วแบบใส่กางเกงรัดๆแต่บางทีมันก็อึดอัดแต่บอกไม่ถูกเนาะและนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์แล้วก็ความรู้สึกหลังจากที่ได้ทดลองทานจริง ๆนะคะ แต่ตอนนี้ขอตัวไปติดขนตาก่อน ตรงนี้หลุดเฉยเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายเจอเนสทั่วประเทศค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ